กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนี่ทุกคนคือผมเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งครับบอทอ่ะมันปาระเบิดใส่ผมไว้เพราะว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ในห้องไอ้ห้องเราสองอ่ะที่คลังแสงอ่ะทุกคนและแม่งปาโคตรแม่นปาแม่นจริงๆและซีซั่น8นะผมบอกก่อนนะทุกคนนะบอทนี่โคตรแรงเลยอ่ะแรงมากเฉพาะ 30,000อ่ะแรงกว่า 80,000 อีกถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูนะครับผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยบอทยิงแรงมากๆเลยยิงแรงโคตรๆเลยแล้ววิวัฒนาการมันเนี่ยพัฒนานะปาระเบิดปา stun ยิงเกาะหมดหมดตัวหมดเลยพวกบอทนี่แม่งยิงโคตรแรงเลยหลังๆในเกมปรับมาแรงมากทุกคนผมเนี่ย เหมือนเกาะซื้อใหม่ๆอ่ะต้องซ่อมแล้วก็เอา คือพูดยากทุกคนพอซื้อมาปุ๊บมันก็ต่อจนเกาะไม่เหลือแล้วในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอา T13 เนี่ยไปไล่ปลามันนะเพราะผมแค้นนะไม่ต้องปาคนเว้ยปาบอทแม่งนี่แหละคนไม่เจอก็ปาบอทถ้าเจอคนก็ปาคนทุกคนในคลิปวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าหัวเสียจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูเป็นคลิปมาจากใน live stream ผมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยทุกคนอย่าลืมปฏิทินในซีซั่น8นะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้ทั้งเกาะ5ทั้งกระเป๋าและก็ MP5 แล้วนะครับเดี๋ยว AR57 เนี่ยก็จะเข้าตามมานะทุกคนก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้มี skin ที่เข้ามาใหม่นะทุกคนนะก็2 skin นะครับใครอยากจัดก็ตามนี้เลยนะครับต้อง Gas Top Up เท่านั้นนะครับผมทุกคนไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เจ็บไม่จำไงเป็นเหมือนกันนะพี่ เป็นเหมือนกันทุกคนครับผมสู้ๆครับสู้ๆบางวันมันอาจจะไม่ใช่วันของเราก็ได้พี่ เผื่อพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ ผมก็เป็นเหมือนพี่เนี่ยแหละวันหนึ่งก็แดงไม่พักเหมือนกันครับวันไหนที่มันรอดมันก็รอดไม่หยุดจริงๆอ่ะ <laughs> สู้ๆครับผมเกมนี้มันแบบนี้นะครับ มันเกมนี้มันเกมที่น่าเล่นแต่ว่า มันเล่นแล้วมันออกยาก มันดึงเกมช้าด้วยพี่เกมอารีนานะมันดึงเกมช้า มันเล่นช้า ไหนกว่าจะใส่กระสุนไหนกว่าจะ รีตัวเสร็จ เฮ้ยฝั่งนี้มีเสียงปืน โอ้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  เย้ย แบบตาย น่าเบื่อจริงๆ มันมาแล้ววะ เหนื่อยกับบท โอ้ย คนตีนชิบหายตอนเล็งแล้วไม่เดินออกมา อุ้ยเหี้ย โอ้โหพวกมึงนี่ มันปาระเบิดมาเลยอ่ะ ตายแล้วบอทปาระเบิดใส่แบบนี้ซีซั่น8นี่แม่งน่าเบื่อชิบหาย เกินไปมั้งเกม เพิ่งผ่าตัดเมื่อกี้เลย ได้เดี๋ยวพวกมึงปาระเบิดใส่กูใช่ไหมเดี๋ยวเราดูเลยเอาระเบิดมาปาใส่บอทเล่นเลย อ๋อ เดี๋ยวเอาT13ไปไล่ปาบอทดีกว่า กวนตีนจัดเมื่อกี้ปาระเบิดแล้วแม่นด้วยนะ จะเอาระเบิดไล่ปาบอทกวนตีนกันเมื่อกี้ มันปาระเบิดใส่ผมแล้วโดนผมเต็มๆเลย กวนตีนกันเหลือเกินเมื่อกี้10 ลูกไปเลย ไม่ต้องยิงเลยบอทอะ ปาระเบิดใส่อย่างเดียว อันนี้อยู่เซิร์ฟ beta test ครับ อยู่เซิร์ฟ beta โหมดคลังแสง 80,000 นี่แหละครับคุณดู แต่เมื่อกี้อะผมโดนบอทปาระเบิดใส่ไงผมเลยแค้นนะ ผมจะเอามาปากลับ เอาให้มันลอยเลยพวกนี้เนี่ย ผมแน่ แค้น แค้น กูแค้นกูแค้น แค้นกูแค้น แม่ง กูแค้น แค้นผมแค้น ใช่ใช่ของมันแพงครับผมดูเซิร์ฟ beta เออลืมซื้อการ์ดฟ้ามานี่หว่า แค้นแต่เกมหน้าเอาอีกเกมหน้าเอาอีก
Enemy detected. Understood.
คนเหรอ
ดูมันดิ เฮ้ย เออดีมากัดกันหน้าบ้านกู
Fire! Cease fire! Cease fire!
เดี๋ยวพี่ไปกดให้ กดให้แล้วครับผมน้องชาย ยินดีครับ ลืมซื้อการ์ดฟ้าอีกแล้ว แขนกูแขน ไม่ตายอีกนะ แขน แขน กูแขนอึดอ่ะคนดูผมบอกเลยซีซั่น8อ่ะ อย่างอึด บอทพวกนี้อ่ะ อึดอ่ะคนดูแล้วมันยิงโคตรโหดอ่ะ ดูดิ ดูดิ นี่ก็คงซีซั่น8แล้วแหละ ยิงโหดด้วยอึดไม่พอยิงโหดด้วย โดนขาผมขาดเลยเมื่อกี้เกือบตาย เกมแรกตอนเริ่มไหลอ่ะ จะบ้าตาย บอกเลยว่าซีซั่นนี้ ซีซั่น8นี้คนดูเตรียมอารมณ์เสียได้เลยครับกับพวกบอทไม่ว่าจะ 80,000 หรือว่า 30,000 มันโหดเกินไปอ่ะ เกมก็ แทนที่จะปรับให้มันนี่หน่อยเกาะซื้อมาใหม่ๆมันตอดหมดเลย ดูดิ ดูมันดิคนดูเห็นยังว่ามันยิงโหดขนาดไหนอ่ะ แค่ฉลับนิดเดียวอ่ะแขนผมขาดไปแล้วข้างหนึ่งอ่ะ ดูดิปาระเบิดโดนหลายตัว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเห็นความแรงของบอทหรือยังและความฉลาดของมันนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ